คืนหนึ่งที่เธอไม่มีความทรงจำแต่กลับตื่นขึ้นมาในห้องของมหาเศรษฐีที่มีทุกอย่าง แต่เธอไม่รู้ว่าเขาคือใคร ทำไมเธอถึงไม่จำอะไรจากเมื่อคืน และการพบเจอครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล คลิกและติดตามเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความตื่นเต้น หญิงสาวค่อยๆลืมตาขึ้นแสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่างทิ่มแทงดวงตาจนเธอต้องหรี่ลง หัวของเธอหนักอึ้งราวกับถูกหินกดทับ กลิ่นเหล้าและน้ำหอมจางๆยังลอยอวนอยู่รอบตัว เธอกระพริบตาพยายามปรับสายตาให้ชัด ผ้าปูเตียงสีขาวสะอาดเนียนนุ่มแปลกตาเกินกว่าที่เธอจะคุ้นเคย เธอขยับตัวรู้สึกถึงผิวกายเปลือยเปล่าภายใต้ผ้าห่มผืนหนา หัวใจเริ่มเต้นแรง เธอก้มลงมองตัวเองร่างกายมีรอยจูบและรอยแดงเล็กๆกระจายอยู่ตามผิว เธอกลั้นหายใจก่อนจะค่อยๆหันหน้าไปข้าง ฮ่าฮ่า ผู้ชายแปลกหน้าคนนั้นยังคงนอนสงบนิ่ง เส้นผมสีเข้มยุ่งเล็กน้อยริมฝีปากหยักลึกเผยออกเล็กน้อย เขาดูสง่างามเหมือนรูปปั้นแกะสลัก แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจคือใบหน้าที่คุ้นเคยจากหน้าข่าวธุรกิจ เขาคือประธานบริษัทชื่อดังมหาเศรษฐีที่ใครๆก็รู้จัก มือของเธอสั่นระริกเธอพยายามรวบรวมความทรงจำจากเมื่อคืน แต่สมองกลับมืดสนิท เธอจำได้เพียงเสียงเพลงเสียงหัวเราะและแก้วเหล้าที่เติมไม่รู้จบ หัวใจเต้นถี่เธอยกมือกุมหน้าอกพยายามหายใจให้ปกติ เธอข่มตาลงภาวนาให้ทั้งหมดนี้เป็นเพียงฝันร้าย แต่สัมผัสอุ่นของผ้าห่มและร่างกายเปลือยเปล่าของเธอบอกว่ามันคือความจริง เธอกลืนน้ำลายลงคอแห้งผากมือเย็นเฉียบแม้อากาศในห้องจะอุ่น เสียงลมหายใจสม่ำเสมอของชายข้างกายทำให้เธอรู้ว่าเขายังหลับสนิท เธอค่อยๆยกผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัวเองแน่นร่างกายยังคงรู้สึกถึงสัมผัสจากเมื่อคืน เธอกัดริมฝีปากหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก เธอไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ไม่เคยตื่นขึ้นมาข้างกายผู้ชายที่เธอไม่รู้จักสนิทสนม และยิ่งกว่านั้นเธอไม่เคยมีอะไรกับใครมาก่อนเลย ความจริงนี้เหมือนค้อนหนักๆกระแทกเข้ากลางอก เธอสูญเสียมันไปแล้วในค่ำคืนที่เธอจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว มือเธอเริ่มสั่นเธอหลับตาลงแน่นพยายามรวบรวมสติ ต้องหนีออกไปจากที่นี่ก่อนที่เขาจะตื่น เธอหันไปมองเสื้อผ้าที่กองอยู่บนพื้นพยายามนึกว่าควรจะทำอะไรต่อไป แต่ทันใดนั้นเสียงขยับตัวดังขึ้น เธอแข็งทื่อไปทั้งร่าง เสียงทุ้มต่ำและแหบเล็กน้อยดังขึ้นข้างหู ตื่นแล้วหรือ เสียงนั้นทำให้เธอตัวแข็งทื่อยิ่งกว่าเดิม เธอไม่กล้าหันกลับไปมอง รู้เพียงว่าตอนนี้หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมา เสียงลมหายใจของเขาดังชัดเจนข้างหูร่างสูงใหญ่เริ่มขยับตัว ความเงียบในห้องกลับทำให้ทุกเสียงดูดังขึ้น เธอค่อยๆหันไปมองเขาอย่างกลัว ฮ่าฮ่า เขายิ้มเล็กน้อยด้วยรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะเข้าใจความรู้สึกของเธอ เมื่อคืนคุณไม่จำอะไรเลยใช่ไหม เขาถามเสียงนุ่มแต่คำถามนั้นเหมือนมีดที่ทิ่มแทงกลางใจ เธอสั่นหัวปากแห้งไม่มีคำพูดใดที่สามารถออกจากปากเธอได้ ไม่เป็นไรเขาพูดเบาๆดวงตาคมกริบจับจ้องเธอ เขายกมือขึ้นมาวางบนผมเธออย่างเบามือ แต่การสัมผัสนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนโดนไฟช็อต ไม่ต้องกลัวเขากล่าวต่อยังคงยิ้มราวกับเข้าใจทุกอย่าง เธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนรอบตัวรู้สึกแปลกแยกจากทุกสิ่ง ทุกอย่างในห้องนี้ดูเหมือนจะขยับเคลื่อนไหวช้า แต่มือของเขาที่อยู่ใกล้ใบหน้าของเธอกลับทำให้เธอรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ซ่าน เราต้องพูดเรื่องนี้เสียงเขากระซิบออกมา เธอไม่รู้จะตอบเขายังไง เธอหายใจไม่ทั่วท้องรู้สึกเหมือนตัวเองจะหมดแรงไปเสียแล้ว เขามองเธออย่างเข้าใจราวกับเห็นความวิตกกังวลในแววตาของเธอ ไม่ต้องกลัวเขากล่าวเสียงเบาแต่มีพลังบางอย่างแฝงอยู่ในคำพูด เขาลุกขึ้นนั่งบนขอบเตียงขยับตัวเพื่อให้เธอมีพื้นที่ คุณไม่ต้องห่วงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เขาพูดอย่างมั่นใจ แต่เสียงคำพูดนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขากำลังพูดถึงเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอเข้าใจ เธอพยายามหายใจเข้าลึกๆสักสองสามครั้งเพื่อพยายามเรียกสติกลับมา แต่ความรู้สึกสับสนและกลัวยังคงอยู่ในใจ เขาหันกลับมามองเธออีกครั้งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง คุณอาจจะไม่เข้าใจตอนนี้เขาพูดเสียงต่ำแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผล ความรู้สึกไม่สบายใจยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในใจเธอ เธอไม่สามารถบอกได้ว่าเขากำลังจะพูดอะไร แต่ความเป็นจริงที่เธอไม่เคยคาดคิดมันกำลังจะเปิดเผยออกมา แล้วคุณล่ะเสียงเธอเบาเกินไปแต่คำถามนั้นเต็มไปด้วยความกังวล เขายิ้มให้เธออีกครั้งรอยยิ้มที่มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เรื่องของเราจะไม่จบแค่นี้เขาพูดพร้อมกับยื่นมือมาให้เธอ เธอสบตากับเขาและรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตเธอกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน มือของเขายังคงยื่นออกมาใกล้ๆเธอราวกับรอให้เธอรับมัน ความรู้สึกสับสนและกลัวในใจเธอทำให้เธอไม่กล้าคว้ามือของเขา เธอรู้สึกถึงการเชื่อมโยงบางอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้แต่ก็ยังลังเล ถ้าคุณรับมันไปเขาพูดเสียงนุ่มคุณจะต้องรับผลที่ตามมา คำพูดของเขาดูเหมือนจะหนักหน่วงขึ้นในหูของเธอ เธอเงียบไปครู่หนึ่งมองมือลงที่มือของเขาใจเริ่มสงบลงเล็กน้อย สิ่งที่เขาพูดนั้นไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดาแต่มันเต็มไปด้วยความหมายที่เธอไม่สามารถมองข้ามได้ เธอพยายามข่มความกลัวในใจเอื้อมมือไปจับมือของเขาช้า ฮ่าฮ่า มือของเขาอบอุ่นและมั่นคงราวกับกำลังให้ความมั่นใจในสิ่งที่ยังไม่รู้ คุณพร้อมแล้วใช่ไหมเขาถามเสียงที่ต่ำและเรียบ เธอไม่ตอบแต่กลับขยับตัวให้เข้าใกล้เขามากขึ้นร่างกายสั่นน้อยๆจากความรู้สึกที่ซับซ้อน เสียงหัวใจเธอดังก้องในหูแม้ว่าจะพยายามคุมมันให้สงบ เขายิ้มบางๆราวกับรู้ดีว่าคำถามนั้นเป็นเพียงการทดสอบความกล้า ไม่ต้องกลัว เขากล่าวอีกครั้ง เธอพยักหน้าช้าๆแม้ในใจยังเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น ชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล มือของเขายังคงอยู่ในมือของเธอราวกับผูกพันด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เขาลุกขึ้นยืนและดึงเธอขึ้นตามอย่างเบามือ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังและความมั่นคง ในขณะที่เธอยังคงรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในห้วงความไม่แน่ใจ เราต้องพูดกันให้เคลียร์ เสียงเขาดังขึ้นอีกครั้ง เธอพยักหน้าแม้ว่าภายในจะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัว เขานำเธอไปที่เก้าอี้ใกล้หน้าต่างให้เธอนั่งลง แล้วเขาก็ยืนอยู่ข้างๆมองไปข้างนอกหน้าต่าง เธอมองตามสายตาของเขามองเห็นท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้นจากความมืด สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้มันมีผลกับทั้งชีวิตเรา เขาพูดเสียงหนักแน่น เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง คำพูดของเขากระทบกับใจของเธออย่างแรง คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณกำลังตกอยู่ในโลกของคนที่ไม่เหมือนคุณ เขาหันมามองเธอเต็มตา เธอไม่สามารถตอบอะไรได้เพียงแต่นั่งอยู่ที่นั่นรู้สึกถึงทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ แต่คุณต้องตัดสินใจ เขาพูดต่อ เธอหันมองเขาด้วยความสงสัยทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหมุนเร็วเกินไป เธอไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนหรือจะตัดสินใจอย่างไร ในที่สุดคำตอบที่เธอค้นหามาตลอดก็เริ่มปรากฏขึ้นในใจ การตัดสินใจที่สำคัญกำลังรออยู่ตรงหน้าเธอ เธอลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆร่างกายสั่นเล็กน้อยแต่ใจกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอหันไปมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงบความสงบที่มาพร้อมกับการตัดสินใจ ฉันไม่รู้ว่าจะไปจากตรงนี้อย่างไร เธอพูดเสียงเบาแต่มั่นคง เขามองเธออย่างเข้าใจก่อนจะยิ้มบางๆที่มุมปาก ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เขาตอบเสียงทุ้ม แต่คุณต้องเชื่อในตัวเอง และกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า เธอพยักหน้าอย่างเงียบๆสัมผัสถึงคำพูดของเขาที่ฝังลึกลงในใจ เมื่อเวลาผ่านไปเขาจึงยื่นเอกสารบางอย่างให้เธอ นี่คือทางเลือกที่คุณมี เขาพูดอย่างจริงจัง แต่การเลือกจะเป็นของคุณเอง เธอหยิบเอกสารนั้นมาอย่างช้าๆ เมื่อเปิดดูภายในก็พบว่าเป็นโอกาสใหม่ที่เธอไม่เคยคาดคิด มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจหรือเงินทอง แต่มันคือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอ เธอมองเขาอีกครั้งในขณะที่เขากำลังเตรียมตัวจะเดินออกจากห้อง ขอบคุณ เธอกล่าวเสียงเบา เขาหันกลับมายิ้มให้เธอครั้งสุดท้าย ไม่เป็นไร เขาตอบก่อนจะเดินออกจากห้องไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าเธอยืนอยู่ตรงนั้นมองเอกสารในมือและรู้ว่าเธอจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม การตัดสินใจในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่เธอไม่อาจคาดคิด และในที่สุดเธอก็รู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นแม้จะเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว คือการเดินทางที่เธอเลือกจะเดินต่อไป เรื่องราวของเธอไม่จบเพียงแค่ในคืนนี้ มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น